พระนางอเล็กซานดรา กับพระสหายแอนนา วิรูโบวา พบรัสปูติน สู่จุดจบ ราชวงศ์โรมานอฟ ขอขอบคุณศิลปะวัฒนธรรมลงเผยแผ่เมื่อวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 พระนางอเล็กซานดราทรงเป็นราชินี หรือซารีนาของพระเจ้าชานิโคลัสที่สอง ชาองค์สุดท้ายของมหาอาณาจักรรัสเซีย ก่อนจะล่มสลายเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบบสังคมนิยม เมื่อต้นศตวรรษที่ 20 พระนางถูกปลงพระชนม์พร้อมๆกับพระสวามี พระโอรส พระธิดา และข้าราชบริพารจำนวนหนึ่ง โดยคณะปกครองท้องถิ่นคณะหนึ่งในคฤหาสน์อิปาติเยฟ เมืองเอกาเตนเบิร์ก เขตไซบีเรีย สำหรับพระนางอเล็กซานดรา นอกจากโครงกระดูกส่วนหนึ่งที่ทางการขุดค้นขึ้นมาภายหลังเป็นหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นพระนางแล้ว ยังมีปลายนิ้วชี้นิ้วหนึ่งถูกตัดขาดตรงข้อที่สองนะครับ เป็นนิ้วที่มีเล็บและหนังสมบูรณ์ น่าประหลาดแท้ๆ พระนางอเล็กซานดราทรงเป็นนักบันทึกนะครับ และนักเขียนจดหมายตัวยง ทรงเริ่มเขียนจดหมายโต้ตอบกับชานิโคลัสตั้งแต่เป็นคู่รักกัน เขียนถึงทุกครั้งที่แยกจากกัน เป็นครั้งคราวกับบันทึกอนุทินสม่ำเสมอ โดยเฉพาะเมื่อถูกรัฐบาลเนรเทศไปอยู่ที่ไซบีเรีย พระนางบันทึกไว้จนวันสุดท้ายก่อนจะถูกปลงพระชนม์นะครับ ไม่กี่ชั่วโมง คือในวันที่ 16 กรกฎาคม คริสตศักราช 1917 นะครับ จดหมายและอนุทินเหล่านั้นเป็นประโยชน์ในเชิงประวัติศาสตร์ไม่น้อย แม้สิ่งที่ทรงเขียนและบันทึกถึงมีข้อความและคำคล้ายการเขียนส่งโทรเลขก็ตาม คือเป็นข้อความสั้นๆ และเป็นตัวย่อ แถมมีเครื่องหมายขีดคั่นสั้นยาวเต็มไปหมด หลังจากพระนางสิ้นพระชนม์ชีพแล้วมีผู้พบจดหมายและบันทึกทั้งหมดเหล่านั้น จัดเรียงเรียบร้อยอัดแน่นอยู่ในกระเป๋าหนังสีดำนับได้ 630 ฉบับนะครับ แบ่งเป็น 230 ฉบับ เขียนขึ้นในห้วงสงครามรัสเซีย เยอรมนี ปี 1914 เมื่อชาเสด็จไปทัพหน้า อีก 400 ฉบับ เขียนขึ้นในห้วงปี 1914 ถึง 1916 สำหรับถ้อยคำสำนวนในจดหมายของพระนางถึงพระเจ้าชา มีสีสันโรแมนติกผิดปกติ โรเบิร์ตแมสซิน เจ้าของหนังสือนิโคลัสแอนด์อเล็กซานดรา ตั้งข้อสังเกตว่าพระนางน่าจะมีจิตใจปั่นป่วนผิดปกติอยู่ไม่ใช่น้อย พระนางอเล็กซานดรามีศักดิ์เป็น พระเจ้าหลานของพระนางวิกตอเรียแห่งอังกฤษนะครับ พระมารดาคือเจ้าหญิงมารี ราชธิดาองค์ที่3ของพระนางวิกตอเรียแห่งอังกฤษนะครับ ทรงสมรสกับแกรนดยุคหลุยแห่งแคว้น ดาร์มสตัดเยอรมนี เรียกเธอสั้นๆว่าอลิกนะครับอลิกในภาษาอังกฤษ สายเลือดครึ่งอังกฤษครึ่งเยอรมัน แต่ชาวรัสเซียเรียกเธอว่าหญิงเยอรมัน โดยมีสำเนียงส่อไปในเชิงลบด้วย เจ้าหญิงอลิกทรงพระสิริโฉมน่ารักมีลักยิ้มข้างหนึ่ง แต่มีเส้นพระเกศาออกไปทางสีแดงทองซึ่งชาวรัสเซียมีความเชื่อว่าไม่สู้เป็นมงคล ชานิโคลัส ถูกต่อต้านอยู่บ้างครั้งแรกที่ทรงติดพันเธอ แต่ทางราชสำนักรัสเซียไม่ได้ท่าทางอะไรมากนัก พิธีอภิเษกสมรสจึงถูกจัดขึ้นในที่สุดด้วยความชอบของทั้งสองฝ่ายและพระนางวิกตอเรียในฐานะสมเด็จยาย เมื่อทรงเป็นราชินีรัสเซียพระนางอเล็กซานดราทรงต้องเปลี่ยนศาสนาเป็นคริสเตียน ออร์โธดอกซ์ เปลี่ยนพระนามเป็นรัสเซียว่าแกรนดัชเชนอเล็กซานโดร เฟโดรอฟนา นะครับ ในสายตาของชาวรัสเซีย น่าจะเป็นในหมู่พระราชวงศ์และขุนนางนะครับ ค่อนข้างมองอเล็กซานดราทางลบเช่นแต่งตัวเชยงุ่มง่ามเต้นรำลีลาแข็ง สำเนียงฝรั่งเศสแปลง คือภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่ใช้ในราชสำนักของรัสเซียนะครับ เธอเป็นคนขี้อายขี้ตื่น พระพักตร์บึ้งและหยิ่ง ประสานกับความเป็นเมียเยอรมันอเล็กซานดราจึงตกที่นั่งลำบากมากและลำบากมากขึ้นไปอีกเมื่อภาษารัสเซียของเธอเป็นแบบงูงูปลาปลาด้วย เธอจึงค่อนข้างโดดเดี่ยวมีพระสหายสนิทเพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือแอนนา วิรูโบวา ซึ่งแม้จะเป็นลูกสาวคุณนางแต่ก็ไม่ได้เฉลียวฉลาดแยบยลอะไรนะ บางทีจะเป็นเพราะแอนนานี่ก็ได้ ทำให้พระนางอเล็กซานดราได้พบรัสปูติน เรื่องมีอยู่ว่า แอนนาประสบอุบัติเหตุรถไฟตกราง และเธออยู่ในสภาพค่อนข้างแย่มาก ขณะที่พระนางและพระเจ้าชาเสด็จมาเยี่ยมแอนนาถึงเตียงคนไข้ รัสปูตินก็เข้ามาเยี่ยมแอนนาด้วยเช่นกัน ด้วยรู้จักกันมาก่อน รัสปูตินใช้วิชาสะกดจิตแอนนาก็สามารถพูดและลุกขึ้นได้โดยพลันเป็นที่อัศจรรย์ เสร็จแล้วรัสปูตินก็พลุนพลันเดินออกไป เพียงพ้นประตูรัสปูตินก็เกิดอาการเหงื่อท่วมตัวเป็นลมเป็นแล้งลงประหนึ่งว่าได้ใช้พลังทั้งหมดช่วยแอนนาจนดีเหมือนเดิม ข้อที่น่าสังเกตก็คือรัสปูตินเล่นละคร แต่ก็คุ้มค่า เพราะได้รับเชิญไปเป็นผู้รักษามกุฎราชกุมารอเล็กซิส ซึ่งกำลังป่วยเป็นเฮโมฟิเลีย คือโลหิตไหลไม่หยุด อยู่ในขณะนั้น และการรักษาโดยสะกดจิตของรัสปูตินก็ได้ผลดีด้วยทำให้ได้รับการโปรดปรานอย่างเป็นพิเศษนะครับ อย่างไรก็ดี รัสปูตินเป็นคนชั่วร้าย เขาอาศัยอำนาจของพระนางขจัดกวาดล้างบุคคลที่เกลียดชังและรู้ทันเขา เช่น พระเจ้าอาแกนดยุคนิโคลัสผู้เป็นแม่ทัพใหญ่ เขาใส่ความว่าจะแย่งบัลลังก์มกุฎราชกุมารอเล็กซิส กับใช้อำนาจของพระนางล่มสภาดูมา เพราะมีสมาชิกสภาดูมาบางคนคอยกีดกันเขา บทบาทร้ายของรัสปูตินเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ส่งผลให้ราชวงศ์โรมานอฟล่มสลาย พระนางและพระสวามีโอรสและธิดาถูกปลงพระชนม์พร้อมกับข้าราชบริวารผู้จงรักภักดีอีกส่วนหนึ่งอย่างโหดเหี้ยม